สวัสดีนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ
ที่ผ่านๆมาที่เราเห็นนะสำหรับคุณแม่นะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อพี่เชื่อว่าลุงไม่ได้ทำอะไรไม่เคย
ค่ะ อ้าวนะคะตอนนี้ก็ฟัง ทนายออกมาแถลงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่มี
ค่ะ ตอนนี้ลุงก็ออกมาแล้วนะคะ
ไม่มีหรอกค่ะดีร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคุณแม่ก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะนะคะเป็นทีมเลยนะคะ
ลุงออกมาแล้วนะคะ ทีมลุงพลกับทนายนะคะ
มาแล้ว
นี่ก็คือรถทนายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะพักผ่อนนะคะ
นี่ค่ะ รถทนายนะคะ
ไปแล้วนะครับเอฟ
ก็มีอยู่สามสี่
ซี
ค่ะ
คันนะคะทุกคน อ้าวเขาสิว่าอันนี้กับซีแมนพบมี่เนาะ
บอแมนพูนรูดลุง
เอ่อหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ลุงพลลุงพลแน่นอนค่ะคุณลลิตา
อืม ค่ะความจริงก็คือความจริงแล้วนะคะความจริงไม่นานความจริงก็จะเปิดเผยนะคะ
องค์ลิขิตนะคะ ช่วย
ลุงก็จะพ้นมลทินเนาะค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เนาะ
เดี๋ยวลุงก็มาตรงนี้ละเนาะโอ้อย่าวิ่งไปเถอะเอ
ใช่ อื้ม
ย กอดไม่ออฟหรือถ้าอยู่ใกล้นะคะก็จะกอดคุณนางนะคะหรือว่าคุณพัชรีเหมือนกันค่ะนะคะเนาะ
ใกล้จะอีกไม่นานนะคะ ลุงพลก็คงจะโล่งเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ YouTube ยังไม่กลับนะคะ ยังให้กำลังใจลุงพลนะคะ อ่า รอบทางนะคะ
ขอบคุณนะคะ
หลังจากที่ช่ออ่ามอบช่อดอกไม้แล้ว
คุณเชื่อ ความผ่านตั้งแต่
ก็รอบทางนะคะ
เชื่อค่ะสำหรับคุณแม่นะคะ
นี่นะคะ ลุงก็มาให้กำลังใจพวกเรารออยู่ ยืนรอให้กำลังใจลุงนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับนะคะ
ไป ชัยชนะเราอยู่ข้างหน้าค่ะนะคะ
ค่ะก่อนที่จะ แยกย้ายกันกลับนะคะ
ทุกคนขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะนะคะ
มามามา
ส่งกำลังใจให้ผ่านพ้นไปนะคะแม่ออฟลุงพลป้าแตนนะคะ
นะคะ แล้วก็รอให้กำลังใจ
รถติดรถติดมานี่นะคะ
นะคะ
ก็ต้องมาอยู่แล้ว
ต้องมาอยู่แล้ว อ้าว มามามา
แม่ผม ไม่ได้ถูกตัดใช่ไหมไม่ได้ถูกตัดไม่ได้อะไรเลยค่ะนะคะ เขาก็อ้างอิงไปนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้ตัดอะไรเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่มีอะไรเลยค่ะนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เราฟังไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ก็ฟังตามที่ท่านทนายกล่าวไว้ค่ะ สมมติกันย่างตามมาเรื่อยๆค่ะเนาะเอาหมดซะเจ้า
<laughs>
สามปาน
กำลังแซว
ปลากับ
นะ
ย่าชีกับแม่พี
อืมวาซาน
ว่าจังไดก็ลุงว่าจังไดก็เมื่อกี้นี่
หันเข้าไปเลย
เออพ่อเบนซ์ด้วยพ่อเบนซ์กับ
อ้าว
แบ่งบอก
ลุงวางด้วย
นั่งหลังแล้ววันนี้เนาะ
เต็มปะหลอลุงเต็มปะหลอ
ลุงใส่แว่นหน่อยเด้อตาแดงแล้วใส่แว่นหน่อย
โอ้ลมลมมันเย็นมันเปิดแอร์แรง
เอาแว่นไหม รถมาแล้วไปรถมาแล้วครับไม่เขาเลี้ยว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 เออ
ใช่ละใช่ละ
ป้ามีไหนให้คุณป้าเห็นหน้าคุณป้าหน่อย
ตาแดงก็ต้อง
นี่แหละ
โอเคนะครับ
อ่าขอบคุณนะคะ
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ไหนไหน
วันนี้มีรอยยิ้มตลอดนะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้า
อ้าวถอยออกมาอีก
ทุกช่วงนะ
ข้างหลังอีก
ข้างหลังอีก หลบรถหลบรถ
จอดก่อนคุณลุงเบรกเบรก
อ้าวหลบรถให้ก่อนรถคันนี้จะเข้ามานี่
อ๋อค่ะ
นะคะ อ่า
อ๋อนะเบนซ์เหรอคะ
อ่า เออ บายนะคะ ไปแล้วนะคะ
ค่ะสุดๆใจนะคะคุณป้าก็สวยนะคะ
ดีใจเนาะ
สำเร็จแล้วนะเอาช็อกโกแลตให้เลยใช่ไหม
ดีใจที่เห็นรอยยิ้มของคุณลุงนะทุกคน
เอา ช็อกโกแลตจากญี่ปุ่นนะคะ
รู้สึกว่า ทุกอย่าง
ช็อกโกแลตมาตั้งแต่ญี่ปุ่น
มันราบรื่นนะทุกคน เป็นไปด้วยดี
นะคะเราก็เสร็จภารกิจนะคะพรุ่งนี้ ก็ จะสอบต่ออีกนะคะ ค่ะ สอบเด็กนะคะพรุ่งนี้ก็คือพยานเด็กนะคะ ค่ะ เราก็จะ กลับกันนะคะตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน
ค่ะนี่นะคะ เราก็จะกลับกันนะคะ ทีมของ ทีมของ YouTube สายลุงพลนะคะรวมกันนะคะให้กำลังใจกันและกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บภาระกันนะคะว่าใครมีอะไรนะคะ ของใครของมันนะคะก็ต้องเก็บนะคะส่วนที่เหลือนะคะคือขยะนะคะ เก็บแล้วนะคะย่าก็เก็บขยะของย่าแล้วนะคะคือขวดน้ำหนึ่งขวดนะคะ ค่ะของย่ามีขวดน้ำหนึ่งขวดแค่นั้นนะคะ
จริงๆเนาะแล้วเราน้องเสือแล้วรู้สึกเป็นยังไงพี่ก็ถามน้องเสือต่อ
เหมือนกันนะฮะเรารู้สึกว่า นะบางครั้งเนี่ย
นะคะ
ป้าต้องขอบใจ
ฝังมุม
ใช่ค่ะนะคะก็ใช่แหละค่ะ
อ้าว
เอฟ ซี เนาะ
เราก็จะเดินทางกลับกันนะคะตอนนี้
นั่นแหละ อะไรก็เหมือนกันละค่ะไส้เลือดมันก็ตัดไม่ขาดละค่ะ เอฟ ซี นะคะเชื่ออย่างนั้น
อืมไป
เพราะว่าความดีของป้าก็มีเยอะแยะนะคะ
ตาม ตามหัวหน้าไปแล้ว
เอาให้สุดไปเลยว่ะเอฟ
อืม อุ้ยอุ้ย
ซี
ลืมศาสตร์นะคะ
ทางกลับนะคะ
โอ้ยย่าลืมศาสตร์
ให้เราแล้ว
ย่าไปเอาศาสตร์ก่อนเด้อนี่ค่ะเอาเสื่อมาด้วยนะคะ นี่นะคะย่าก็จะเอาเสื่อ กลับไปด้วยนะคะ เราก็กลับกันแล้วนะคะ นี่นะคะ แยกย้ายกันกลับแล้วนะคะ โอ้ เย่กันแล้วนะคะ หนึ่งวันก็เย่นะคะ
ก็ต้องพูดความจริงเนาะ
พรุ่งนี้ก็จะเย่อีกแล้วเนาะ
ไม่มี เมื่ออื่นก็มาคือเก่าค่ะ
<laughs> เย่อีกแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ
มาได้ลุงพลมาแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะจ้า
โอ้โห
อันยืดไซส์หลังคือ
เดินทางกลับกันนะคะตอนนี้นะคะ นี่ย่าหนิงก็มารถพ่อเปานะคะ ก็จะกลับกับพ่อเปานะคะ รถพ่อเปามากับพ่อเปาก็ ขอกลับกับพ่อเปานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ ช่วยชมโฆษณาให้ย่าหนิงด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ เดินทางกันแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีใจด้วยค่ะแม่กดไลค์ให้แล้วนะคะ มีข่าวดี